ก็ทำการเดินทางกลับแล้วเนาะส่วนบังเองทำคลิปออกมาน้อยหน่อยเพราะไม่สบาย และที่สำคัญนะครับ เราเราวิ่งออกมานะครับ จะไปหมายเขาฐานกัน เอ่อในแถวออกไปทางทางตะวันออกตะวันตกของซิมิลันสุรินทร์เนาะ แต่ได้เรือได้ข่าวจากเรือไตบอยไตบอยพรแม่ย่าหรือไตบอยไตไตบอยแม่พรแม่ย่า อ่านะครับ ได้วิทยุขึ้นเสียงมาแจ้งมาทางไตกมลนะครับว่า พ่อของนาเป้ชาโดนะครับ ได้ได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับเราเลยวิ่งเรือต้องตีเรือกลับนะครับตีเรือกลับจากจุดดังกล่าวมา เจ็ดแปด ชั่วโมง เพื่อจะมาหาจุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับและติดต่อเรือไตอิก ป่าตองต้องขอบคุณไตอิกป่าตองและทุกคนนะครับทั้งไตเรือนี่คือวงการตกปลาที่มีคุณค่าที่ดีมาก อาณาจักรฟิชชิ่งอาณาจักรฟิชชิ่งนะครับอาณาจักรโค้งอ่าครับเฮียเลอะเฮียเหลิมต้องต้องขอบคุณเฮียเหลิมไว้ด้วยที่มีการโพสต์ต่างๆมาให้เราติดต่อกับเรือทางเรือเพ็ญสุขได้นะครับถามว่าปลานะเที่ยวนี้ได้เยอะไหมสังเกตด้านหลังครับถังสองร้อยสามร้อยเต็มทุกถังเลยนะครับแต่เป้าหมายเราคือเราจะไปหาเขาฐานกันแต่ด้วยเหตุการณ์ที่ทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดนะครับเราเลยต้องจำเป็นเรื่องปลาเราขอพักไว้ก่อนนะครับแต่ปลาได้ได้มาเยอะก็เยอะนะ แต่เรื่องเรื่องของปลาต้องพักไว้ก่อนเราต้องวิ่งซัดกลับมานะครับเพื่อจะมีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็โทร ให้ติดต่อเรือหางยาวไตอิกป่าตองเพื่อจะส่งน้าเป้แล้วก็น้าเล็กชาโดกลับเข้าฝั่งก่อนแล้วก็เราตีเรือกลับใหม่ณเวลานี้เราก็วิ่งเรือกลับกันแล้ว เดี๋ยวก็ติดตามกันในตอนต่อไปเนาะเพราะวันนี้เองบังก็ บังไม่สบายตั้งแต่ทำงานเรื่องของเรดาร์มาระยะแล้วลงมาเรือนี้บังกระเทบจะไม่ได้ตกปลาเลยมานอนซะมากเลยกินยานอนในเรือเลย ยังไงก็โปรดติดตามกับการตกปลาหรือการให้ข้อมูล จี พี เอส Sounder ในครั้งนะครับเดี๋ยวข้อมูลของทางเรือเพ็ญสุขและก็ไต่กมลนะครับเดี๋ยวบังจะลงข้อมูลให้นะครับบอกเลยว่าทั้งลูกเรือทางเรือเพ็ญสุขลูกลูกเรือทุกท่านนะครับไต่กมลเขาผูกให้อย่างดีมากนะครับเขาไม่ปล่อยปละละเลยนะครับเรานั่งตกปลากลางคืน ทางพนักงานเรือเขาจะมีคนประจำเรือตลอดไม่นอนหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่านเปลี่ยนกะเปลี่ยนเปลี่ยนกะเปลี่ยนเวรกันตลอดโอ้ประทับใจมากนะครับเดี๋ยวเบอร์ติดต่อต่างๆเดี๋ยวบังลงไว้ให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวงานนี้อาจจะมีการโชว์การตกปลาการโม้คุยน้อยมากต้องขอไปเนาะต้องขอไปมากแล้วโปรดติดตามกันในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม